วิธีการจัดการน้ำในระบบแปลงอย่างเงี้ยค่ะ มีวิธีการยังไงบ้างคะ ดูแลยังไง
การจัดการน้ำนะ การจัดการน้ำของเราเนี่ยเราจะทำระบบที่แบบก็เรียกว่าคนจนทำได้นะ อาจารย์มาดูแล้วเนี่ยทีแรกมาดูพูดถึงว่าเรามาดูเนี่ยเราก็จะเห็นแปลงที่เหมือนคนทั่วๆไปเขายกแปลงขึ้นมา แล้วก็จะต้องต่อสปริงเกอร์ใช่ไหมต่อท่อต่อสปริงเกอร์ต่างๆนะเขายกแปลงขึ้นมาเขาต่อท่อต่อสปริงเกอร์ต่างๆนะซึ่งการต่อแบบนี้เนี่ยมันก็จะเปลืองท่อเยอะเนาะมันต้องใช้ท่อแล้วก็ใช้สปริงเกอร์หนึ่งมันเปลืองเงินสองก็ต้องใช้คนมีความรู้นะที่มาทำสามทำไปไม่ใช่มันยังไม่แตกนะเดี๋ยวก็แตกเดี๋ยวก็รั่วเดี๋ยวก็ตันอะไรต่างๆเนี่ยหรือบางทีเราจะขุดดินเราจะ อะไรล่ะเราจะตัดหญ้าอะไรเนี่ยไปโดนท่อเรื่อยแหละนะปวดหัวเรื่องท่อนี่ปวดหัวมากนะ มันทั้งแพงทั้งมันเป็นภาระทำการทำงานจะรื้อแปลงจะอะไรมันก็ยากไปหมดนะ ทีนี้อาจารย์ก็เลยคิดว่าเอ๊ะเราจะทำยังไงเราถึงจะไม่ต้องใช้ท่อแล้วคนจนก็ทำได้ด้วยนะก็เลยมาคิดจริงๆเราก็ได้ไปตั้งแต่อยู่ภูผานั่นแหละอยู่ภูผาฟ้าน้ำพอเราจะไปซื้อแป๊บนี่นะ พื้นที่แค่ไม่กี่ไร่เป็นแสนน่ะโอ้โหอาจารย์บอกคนจนอย่างเราหมดสิทธิ์ มันต้องคิดใหม่แล้วล่ะเราก็เลยออกแบบที่จะทำเรื่องร่องพวกนี้ขึ้นมาว่าเราจะทำยังไง ก็เลยคิด ออกแบบกัน เนี่ยอันนี้ก็เหมือนกันมาทำเมื่อวานนี้พอมาเห็นปุ๊บ โอ้ แบบนี้ ทั้งเปลืองแล้วก็คนดูแลจะลำบาก คนดูแลในระยะยาวจะลำบากก็เลยออกแบบว่าเอ๊ะเราจะทำยังไงดี เราก็เลยออกแบบเป็นร่องน้ำนะออกแบบเป็นร่องน้ำเล็กๆเขาเรียกว่า ร่องน้ำเล็กๆแล้วก็แปลงก็แปลงเล็กๆ <laughs> คืออาจารย์ต้องย่อจากแปลงนาที่อาจารย์ทำอะแปลงนาที่อาจารย์ว่าเล็กแล้วนะอาจารย์จึงย่อให้เล็กลงไปอีกเมื่อกี้นี่มาดูตรงนี้นิดนึงอาจารย์ใช้เครื่องกลทางด้านนี้มุมนี้นะอาจารย์นะจริงๆใช้คนทำก็ได้แต่นานนะกว่าจะขุดได้ขนาดนี้ถ้าคนนะ อันนี้ก็จะเป็นอีกแบบนึงจะให้คนได้เรียนรู้อีกแบบนึงว่าถ้าเขามีเครื่องกลก็ทำได้หรือคนจะทำแบบนาเล็กแบบนี้ก็ทำได้ นะแต่ก็ต้องใช้แรงใช้เวลาพอสมควรกว่าจะทำรูปรอยได้อย่างนี้แล้วต่อไปเป็นแต่ละแปลงแต่ละแปลงแต่มันก็เล็กกว่านาที่เขาทำทั่วๆไปเหมือนกันนะซึ่งก็ทำให้เราบริหารจัดการง่ายอันเนี้ย แต่ว่าอาจารย์มาลงมือทำเมื่อวานนี้ให้ทดลองขุดทำแปลงนู้น <laughs> ไม่ไปไม่มามันกว่ามันจะได้คันกว่าจะได้อะไรมันช้ามากเลยช้าแล้วก็ใช้แรงเยอะ ก็เลยคิดว่าช้าแล้วใช้แรงเยอะอย่างนี้เนี่ยมันก็ยังไม่ใช่คำตอบของยุคที่มันต้องการความรวดเร็วอ่ะ เราต้องการความประหยัดอ่ะต้องการความรวดเร็วต้องการความประหยัดเราจะทำไงดีอาจารย์ก็เลยไปนั่งกินข้าวก็คุยกับพี่น้องเราเพราะงั้นเดี๋ยวตอนบ่ายเราออกแบบใหม่ดีกว่าออกแบบใหม่ดีกว่าให้คนจนจนกว่านี้ก็ทำได้หมายความว่าอาจารย์คิดอย่างนี้มีความคิดอันหนึ่งว่าที่เห็นเนี่ยประมาณ คืบหนึ่งเนาะนะกว้างคืบหนึ่งลึกประมาณคืบหนึ่ง โดยประมาณนะอันนี้มันจะเป็นร่องที่เล็กดีแล้วก็ขุดไปยาวๆยาวๆไปอย่างนี้ถ้าเป็นพื้นที่ราบนะเดี๋ยวพื้นที่สูงค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งพื้นที่ไม่สม่ำเสมอค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งเราทำก้างปลาอาจจะว่าทำก้างปลาเป็นระยะระยะเนี่ยแนวก้างปลาเนี่ยแนวอย่างเงี้ยแนวก้างปลาออกมาเป็นระยะระยะหรือว่าแนวลายใบไม้นะ แนวก้างปลาแนวกิ่งไม้ใบไม้เราทำก้างปลาจริงๆก้างปลาหรือกิ่งไม้เนี่ยแนวกิ่งไม้เนี่ยมันทำได้หมดนะขวางมาอย่างนี้ก็ได้เฉียงก็ได้เดี๋ยวจะเล่าความมหัศจรรย์ให้ฟัง
ค่ะ
ทำออกไปแบบนี้อาจารย์บอกว่าทำไปแบบนี้เสร็จแล้วก็เราทำหลุมนี่ขุดหลุมนะครับเนี่ยขุดเป็นหลุมนะขนาดฟุตถึง2ฟุตเนี่ยจะกำลังดีความกว้างฟุตถึง2ฟุตความลึกก็ประมาณคืบ2คืบจะกำลังดีนะครับเสร็จแล้วเราก็ใส่อินทรีย์วัตถุลงไปใส่อินทรีย์วัตถุลงไปแล้วก็เอาดินดีใส่ข้างบนนะครับ ทีนี้เอาใส่อินทรีย์วัตถุลงไปเอาดินดีใส่ข้างบนเราต้องการให้ความ อะไรนะพื้นของเขานี่เท่ากันกับร่องเท่ากันกับร่องนะครับ เพราะว่าทีนี้เราก็ทำหลายอันแบบนี้แหละรูปรอยอย่างเงี้ยนะครับ ทีนี้เราก็จะเปิดน้ำอาจารย์ก็มองว่าเราดันน้ำจากตรงไหนเราก็เปิดน้ำมาเปิดน้ำเข้ามาเดี๋ยวเราจะเปิดน้ำมาเปิดน้ำมานี่ให้น้ำมันท่วม นะท่วมแปลงนี่แหละนะครับให้มันท่วมแปลง เสร็จแล้วเราก็หยุดน้ำเมื่อเราต้องการพอเราก็หยุดน้ำนะครับเมื่อเราหยุดน้ำเนี่ยนะเมื่อเราหยุดน้ำน้ำก็จะปริมาณเท่าที่เราปล่อยเข้ามาใช่ไหมมันก็อยู่แค่นั้นแล้วมันจะซึมเข้าไปในแปลงของเรา เราก็เหมือนกับรดน้ำประมาณถังหนึ่งสองถังอ่ะ
อ๋อเหมือนกับว่าเปิดน้ำเข้าที่เหมือนหัวแปลงครั้ง
ใช่ ทางหัวแปลงครับ
ที่เดียว
แต่เดี๋ยวจะพาเราจะลองไปเปิดน้ำดูนะครับพี่น้องเราช่วยไปเปิดน้ำนะใครรู้คือเราก็ยังไม่ได้ไปเบิกอะไรมาแต่เก็บเอาแถวๆนี้สายจะเห็นว่านั่นสายสีเขียวนะครับอันนั้นสายสีเขียวอันนี้มาก็มาต่อสายอันนี้อีกเราไปเก็บเอาแถวๆนี้แหละครับเศษแถวๆนี้
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็มาต่ออันนี้ จริงๆมันไม่ใช่ว่าจะต้องทำแบบนี้หรอกนะครับเราหาอุปกรณ์ที่เรามีเท่านั้นเองเปิดได้เลยนะครับ เราก็จะทำน้ำ เราก็จะเห็นว่าอันนี้เราทำร่องตรงนี้ต้องทำให้สูงหน่อยนะครับถ้าเราจะดันไปทางไหนต้นมันต้องสูงคันมันเนี่ยต้องสูงเพราะคันมันสูงมันจะน้ำจะไม่ล้นออกมันจะน้ำจะดันไปได้ที่เราจะเห็นว่าเนี่ยมันจะเป็นระบบน้ำที่ง่ายๆเราเปิดที่เดียวเนี่ยมันจะไปได้แล้วแต่เราจะทำไปถึงไหนนะครับถ้าเปิดน้ำที่เดียวเนี่ยน้ำจะค่อยๆสูงขึ้นสูงขึ้นสูงขึ้นแล้วก็ไปเรื่อยๆเห็นไหมครับเราจะเห็นน้ำวิ่งไปเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วก็แวะ ไปเรื่อยๆน้ำก็จะแวะไปเรื่อยๆเรื่อยๆแบบนี้นะครับมันก็จะค่อยๆเต็มไปเรื่อยๆ เราจะเห็นว่าเนี่ยน้ำมันก็เข้าไปทั่วแล้ว น้ำมันก็จะเข้าไปทั่วแล้ว เนี่ยก็ไปเรื่อยๆเรื่อยๆของเขาแล้วเข้าไปเรื่อยๆแล้ว
อย่างนี้ต้องมีแบบว่า slope หรืออะไรไหมคะหรือว่าปล่อย
ระดับเขาพอดีแล้วก็ไม่ต้องมี slope อะไรแต่จริงๆก็มีครับเราต้องดูสิ่งที่เราต้องดูก็คือว่าเวลาเราทำไปเนี่ยน้ำมันรั่วออกตรงไหนไหม น้ำมันรั่วออกตรงไหนเราก็ทำคันขึ้นมาเท่านั้นเอง ก็ใช้ดินที่มีอยู่นี่แหละครับดินที่มีอยู่ในแปลงเนี่ยทำคันป้อไว้นี่สังเกตว่าเราก็ทำคันกั้นไว้นะครับเนี่ยทำคันกั้นไว้ทั้งนั้นน่ะ ตรงนี้เราเป็นคันกั้นไว้คันกั้นเราทำเนี่ยเราทำไปก่อนจากนั้นเราก็ทดสอบระบบน้ำนะครับทดสอบระบบน้ำเนี่ยเราดูไปว่า น้ำมันล้นออกตรงไหนไหม น้ำล้นออกตรงไหนแสดงว่าที่นั่นมันต่ำ นะที่นั่นมันต่ำน้ำจะล้นออกเพราะฉะนั้นเราก็ต้องทำให้มันทำคันขึ้นไปนะจริงๆก็เหมือนแปลงนานะแต่เป็นแปลงนาที่เล็กกว่าเดิมที่อาจารย์พูดถึงความเล็กเมื่อกี้อันนี้ก็คือแปลงนาเล็กๆกันแหละนะครับปล่อยน้ำเข้าไปในแปลงนาเล็กๆแป๊บเดียวเขาก็เต็มแล้ว
ค่ะ
นี่นาเล็กผืนหนึ่งนะครับเนี่ยนาเล็กผืนหนึ่งนาเล็กผืนหนึ่งอันนั้นก็นาเล็กผืนหนึ่งนี่ก็นาเล็กผืนหนึ่งจริงๆก็คือนาเล็กๆนั่นเองที่จะให้น้ำมันเข้ามาในแปลงนาของเราได้เห็นไหมครับเราจะสังเกตว่าน้ำก็ไหลไปเรื่อยๆแล้ว น้ำก็จะไหลไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะ ถ้าเราต้องการให้มันเสร็จเร็วจบเร็วในพื้นที่หนึ่งเราจะกั้นก็ได้ครับกั้นไม่ให้น้ำไหลสมมติเราต้องการจบแค่ตรงนี้เราก็กั้นตรงนี้
อ๋อ อาๆ
เรากั้นตรงไหนก็ได้แล้วก็ไปเปิดที่ใหม่ก็ได้มันจะเร็วกว่า
ค่ะ อืมใช่
นะครับสมมติว่าเราต้องการแค่สัก10 เมตรใช่ไหมครับความ ระยะสักประมาณพื้นที่10 เมตรเราเปิดไป10 เมตรเราเลิกเลยเราปิดไว้เลย
อืม
เราก็จบแล้วเราก็ไปเปิดตรงใหม่นะกั้นไว้เราก็ไปเปิดตรงใหม่ตรงใหม่
อืม
โดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าพื้นที่น้ำ ประเด็นก็คือว่า อันนี้เนี่ยเราจะสังเกตว่าที่เราทำไปนะมันยังไปได้เรื่อยๆเรื่อยๆจนไปจนถึงตรงกลางนะครับแล้วมันจะกลายเป็นที่สูงนี่คือระดับที่มันต่างแล้ว
ค่ะ อืม
เมื่อระดับมันต่างเราต้องเริ่มต้นใหม่
อืม
นะครับไม่ใช่ว่าเราจะทำไปได้ยาวไปได้หมดนะ
อืม
มันจะยาวได้เท่าที่ระดับมันเท่ากัน พอมันเริ่มสูงขึ้นเนี่ยมันไม่ได้แล้ว
ค่ะ
นะครับมันต้องทำระดับใหม่มันก็จะสามารถจัดการน้ำได้ ทั้งการจัดการน้ำแบบนี้เนี่ยเกษตรกรสบายเลยไม่ต้องยืนรดน้ำ แล้วน้ำไปทั่วอย่างนี้นะครับ เราไม่ได้รดน้ำทุกวันนะครับแบบนี้
อืมยังไงคะ
เรารดน้ำแค่ส่วนใหญ่ประมาณ 2-4 สัปดาห์แล้วค่อยมารดครั้งหนึ่ง
2-4สัปดาห์
ครับประมาณเดือนหนึ่ง
เดือนหนึ่งก็ไม่อ๋อเดือนหนึ่งก็แค่2ครั้งประมาณ2 ครั้งอ๋อ
2 ครั้ง เดือนหนึ่ง 1-2 ครั้งเท่านั้นเอง
ยังไม่เคยทำเลยนะคะมะราด <laughs>
<laughs> จัดการแล้วก็โอ้สบาย